บังคมบาท แม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นส่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทศพร เสนาวัง ประธานเครือข่ายอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน ทสม. พร้อมด้วยเครือข่าย ทสม. จังหวัดสกลนคร